ว้าวตรงนี้เป็นโอ้โห หินข้างล่างโคตรสวยเลยครับทุกคน โอ้โห มัน สุดยอดมากเลยครับเป็นเหมือนออบหลวงเลย ข้างหน้าเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแคมปิ้งตรงนี้ได้ไหม โอ้โหสวยอยู่สวยอยู่ล็อกกันนะผมล็อกเบรกกันนะโอ้โห โอ้โห สวยอยู่สวยอยู่ โอ้โห นะครับตัวนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหอันนี้ก็เป็นเหมือนออบหลวงเลยนะโอ้ยเหมือนมีรถมาว่ะ ครับโอเคเดี๋ยวเราเตรียมมุมนะไผ่ทองมาเฉย
เอาสิ
โอ้น้องไม่ต้องยกล้อโชว์เอาเบาๆพอ โอ้โห
นี่นะหาสิ่งนี้มานานแล้วเหลืออะไรมั้งเนี่ย
อัน
ช็อกโกแลตกับวานิลาพี่
เอา
เอาใส่ขนมปังเอาวานิลา
เฮ้ยเอาผมเอา ใส่ขนมปังดีกว่าใส่ขนมปัง
เอาวานิลาเนี่ยไอ้ choc chip อะนะ
ใช่ครับ
ว้าว
ขนมปังครับ
แล้วเราก็ได้กินไอติมริมอันนี้น้องนี่เขาเรียกอะไรอ่ะสบสะเมิง
ใช่
อ๋อ
ออกไปไกลไหมมันจะถึงแบบมีที่กางเต็นท์แล้วก็มีแบบตะลงตลาดซื้อของอะไรได้เงี้ยที่กางใช่
ไอ้นี่เหรอครับ
ไกลไหมอ๋อ
ไกล อ๋อนิดเดียว
สบายนะครับ
มันมีแบบจุดกางเต็นท์ริมริมน้ำอย่างงี้ไหม
ไม่อะครับ
ไม่มีหรอ
ไม่มีเลยครับ
อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติไปเลย
โอ้ว่าจะบอกว่าต้องใส่ถุงกินเลย
โอเคโอเค
เอาเหมือนกันนะพี่
แต่พูดถึงเรามีเพื่อนกินเบียร์ได้นะชวนฝรั่งนะ เฮ้มีสองอย่างเมาก็เพี้ยน
ไม่เดี๋ยวแม่งแต่งตัวอย่างงี้แต่งตัวผู้ดี
คนรวยคนรวยฝรั่ง
เสียแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
เสียแล้วมาอยู่เสียผู้ชาย
เฮ้ยเนี่ยเรายึดตรงเนี้ยแล้วแคมป์ในนี้ได้นะเนี่ยพี่โจ๊กร้านยี่สิบบาท โอ้โหดูมุมวิวนี้
เดี๋ยวเราแบ่งหน้าที่กันพี่โจ๊กลงไปหาปลาเดี๋ยวผมจุดไฟ
ผมตลาดเต็นท์ที่พี่โจ๊กก็ได้
พีที่เจ็ดสิบห้าของตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายภาพกับน้ำตก โขดหินนะเขาเรียกว่าอะไรครับนาย
ลำธารครับเป็นลำธารที่มาจากปายมาจาก
ฮะ
ใช่อำเภอปายอยู่ทางนี้
อำเภอปายใช่ไหมฮะ
เป็นลำธาร
มันอีกเก้าสิบกว่าโลเป็นร้อยโลเลยนะ
ร้อยโลถึง
เห็นไหมไปเราไปถ่ายรูปกันอุ้ย โอ้โหฉลองครบ อี พี ที่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่สำหรับ <laughs> ทริป มันแคมปิ้งชัดๆโอ้โห สุดยอดนะครับก็เป็นวิวเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกันบริเวณตรงนี้ เก็บภาพสวยๆนะโหเป็นโขดหินเหมือนมันเหมือนออบหลวงตรงเนี้ย เออไป อ่ะโอเคเราหามุมถ่ายสวยครับผมไป
ธรรมชาติสวยขนาดนี้นะครับไม่แวะเก็บภาพก็น่าเสียดายนะครับมาทั้งทีก็เก็บไว้ครับสบสะเมิง
โอ้ พอแดดร่มยิ่งเย็นใหญ่เลยเนี่ย จุดลงเล่นน้ำสบเมยนี่ไง